สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 20 สิงหาคมนะครับ มีข่าวใหม่จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องของ การเก็บภาษี e-service นะครับ ว่าคืออะไร เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในวงการออนไลน์ มีการทำเพจ Facebook นะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยจะจากการที่หาข้อมูลมาแล้ว เลยอยากจะมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ในแบบที่แบบเหมือนเพื่อนมาบอกเพื่อนอะ ว่าไอการเก็บภาษี ของ eservice เนี่ย มันคืออะไร มันเกี่ยวกับเรายังไงในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค หรือว่าเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ย มันดีกับหรือไม่ดีกับเรายังไงบ้าง แล้วใครได้ผลประโยชน์ตรงนี้บ้างนะครับ ไงดูมีหลักการนะ เอาละ เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับ เป็นสไลด์ นี่สไลด์ว่ะ เป็นไอเนี้ยเขียนกันง่ายๆเลยให้ดูนะ ก็คือ 1 กันยาเนี้ยเขาจะเริ่มเก็บภาษี ที่เรียกว่า eservice แล้ว ไอ้ภาษี eservice คืออะไร แยกอย่างนี้ก่อน แยกเป็น2ส่วนอย่างนี้ก่อนนะ ไอ้ภาษี eservice เนี้ยมันถูกกำหนดโดยกรมสรรพากรใช่ไหมครับ ก็คือ เขากำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บ เงิน เอาง่ายๆ เก็บเงินก็คือเงินที่เขาจะเก็บได้ก็คือค่าบริการนะครับ ที่ แพลตฟอร์มต่างชาติเนี่ยเปิดขึ้นมาจากต่างชาติใช่ไหม คือไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Netflix เป็น Spotify หรือว่าเป็น นี่ไง เป็นอะไรบ้างอะ YouTube นี่นะ หรือว่าเกมสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ดูอันนี้ คือ แพลตฟอร์มเหล่านี้นะ คือเขาสร้างจากต่างชาติใช่ไหม คือเขามี ฐานข้อมูลเขาอยู่ต่างประเทศ ทีนี้คนไทยเนี่ย ก็มีหน้าที่คนไทยประชาชนทั่วไปเนี่ยก็คือ เข้าไปดูเข้าไปเสพ แล้วบางคนมีร้านก็คือสร้างร้านจาก Facebook สร้างเพจขึ้นมาแล้วมีการยิง ad เข้าไปหาเขานะครับ ก็คือ เนี่ยมีการยิง ad ตรงเนี้ยคือจากผู้ประกอบการเนี่ย ยิง ad ไปยิง ad นี้ยิง ad ไปคืออะไร หรือว่า มีการซื้อบริการกันเกิดขึ้น เอ้ย เป็นยังไงวะ ก็คือ ซื้อ ad แล้วก็โปรโมทอะไรเงี้ย มีการโฆษณากันเกิดขึ้น หรือว่ามีการสมัครฟังเพลง ดูหนังเป็นรายเดือน อันนี้ก่อนนะ ผู้ประกอบการบ้านเราหรือว่าประชาชนบ้านเราเนี่ย เขาทำแบบนี้กัน ทีเนี้ยสรรพากรก็เลยเล็งเห็นว่ามันเกิดช่องโหว่ทางการเงินกันเกิดขึ้น ก็เลยจัดตั้งไอ้โปรแกรม eService เนี้ยกันขึ้นมานะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าล่าสุดเพิ่งฟังข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เอามาสรุปให้ฟังกันง่ายๆ เขาเรียกว่า VAT for Electronic Service ก็คือเอาไว้ให้สำหรับแจ้งไป สมมุติว่าแจ้งไปยังบริษัทที่ TikTok แจ้งไปบริษัทที่ Facebook ทำ Facebook แจ้งไปทุกที่เลยที่ทำการค้าให้คนไทยได้ใช้บริการ เพื่ออะไร เพื่อว่าถ้าเกิดสมมุติคนไทยเนี่ยสมัครดูหนังสมัครฟังเพลง แล้วก็หรือว่าซื้อแอดโฆษณาเนี่ย เงินที่เราซื้อไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันจะไปหาเขาใช่ไหมอ่ะหรือว่าเงินของผู้ประกอบการหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือคนประชาชนทั่วไปเนี่ย มันจะวิ่งไปที่อเมริกาเลย โดยที่คนประเทศชาติของเราอะไม่ได้เลยเลย อันนี้ดีไหม ดูโอเคนะ ดูเข้าใจนะ คือประเทศของเราไม่ได้เลยเลย นั่งมองเงินโอนออกไป นั่งมองเงินโอนออกไป อย่างเงี้ยนึกออกไหม ทีนี้สรรพากรก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าทำไมเงินมันถึงปลิวออกไปโดยที่คนอื่นเนี่ยมาชุบมือเปิบเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเราซื้อดูหนังออนไลน์ไว้เดือนละ500 บาทนะครับ เขาจะต้องแจ้งเรื่องนี้ให้กับส่งจดหมายไปใช่ไหมครับ ไปให้กับบริษัทต่างชาติ ไม่รู้กี่ร้อยสถาบันนะเพื่อที่จะแจ้งว่าคุณจะมาทำการค้ากับคนไทยเนี่ย คุณต้องจดทะเบียน คุณต้องลงทะเบียนแบบฟอร์มนะครับ เพื่อเสียภาษีให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คุณมาชุบมือเปิบโดยที่โอน500ออกไป โอน 1,000 ออกไป หรือโอนเท่าไหร่ออกไป แล้วคนประเทศชาติไม่ได้อะไรเลย ประมาณนี้รู้สึกขาดทุนละ หรือว่าเสียดุลหรือมีช่องโหว่อะไรต่างๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้มาเข้าระบบกันดีกว่า เพื่อที่คุณจะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจ่ายแวตค่าบริการผมด้วย ทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพอนึกออกแล้วเนาะว่า IE Service ตัวเนี้ยเขาสร้างขึ้นมาสร้างแพลตฟอร์มดิจิตอลตัวเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บเงินกับบริษัทใหญ่ๆนะครับ อย่าง Google อย่าง TikTok อย่าง Facebook อย่าง YouTube นะครับ ให้บริษัทแพลตฟอร์มใหญ่ๆเหล่านี้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีค่าบริการเนี่ย 7% ให้กับประเทศไทยเรา พออันนี้นะ อันนี้สรุปแบบ eService ง่ายๆนะ เพราะว่าคุณรับเงินไปอ่ะ เป็นก้อนแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ แล้วประเทศไม่ได้อะไรเลย แต่คุณมาเอาเงินของคนในประเทศเราออกไป อันเนี้ยนี่นะครับ อันนี้คือสรุปแรกก่อนนะ ต่อไป มันเกี่ยวอะไรมันมีผลกระทบอะไรกับ คนในประเทศเราบ้างนะครับก็คือยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า มันมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่า พอ แพลตฟอร์มต่างชาติเนี่ยถูกเก็บภาษีแล้ว 7% ไอ้ 7% เนี้ยมันจะไปอยู่ตรงไหน ก็ อาจจะ มันก็มีหลายประเด็นเนาะ อาจจะถูกบวกเข้าไปในค่าบริการนั้นหรือขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนั้นๆว่าจะจัดการตัวนี้ยังไง นะอันนี้ประเด็นว่าคนไทยมีผลกระทบยังไงก็คือมีแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปตามนี้นะ เหมือน ถ้าเป็นกรณีการซื้อ ad สมมตินะ มันมีเงื่อนไขหนึ่งที่บอกว่า Facebook ซื้อ ad เราซื้อ ad ไม่ว่าจะซื้อ ad จากอะไรเนี่ยอย่างมันมีเงื่อนไขที่ว่า บริษัทที่เขาเป็นแพลตฟอร์มใหญ่เนี่ย เขาจะ ไม่ออกใบหักภาษีให้เรา นะครับไม่ต้องออกใบกำกับภาษีให้เรายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำงานใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือลูกจ้างใช่ไหมพอเราทำงานรับเงินเป็นฟรีแลนซ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องได้ใบหักภาษีที่เขาหักตรงนั้นให้เราแล้วเราก็ไปทำเรื่องคืนภาษีเองแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ย ซื้อโฆษณาอย่างเราจ่ายค่าโฆษณาไป 1,000 ใช่ไหมครับใบเสร็จจากบริษัทนั้นจะส่งเข้าอีเมลเราในยอด 1,000 บาท ผู้ประกอบการอย่างเรามีหน้าที่ที่จะคิดภาษีเองหรือว่าแจงรายได้ภาษีตัวนั้นให้กับสรรพากรนะครับทุกๆครั้ง เพราะว่า เหมือนกับว่าทางแพลตฟอร์มใหญ่ๆอ่ะเขาแค่รับมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นรับมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ว่าการแจกแจงภาษีเนี่ยเรามีหน้าที่จะต้องแจกแจงเองก็คือ เหมือนจะเป็นภาระอันที่สองหรือเปล่า นอกจากจ่ายตังค์แล้วยังจะต้องมาทำสรุปส่งอีก แต่ไม่เป็นไรอันนี้มันคือ เขามองเห็นแล้วว่าภาษีที่มันหลุดรั่วออกไปเนี่ย ตอนนี้ ประเทศกำลังจะได้ภาษีตรงนั้นกลับคืนมา แต่ก็เท่ากับว่า เหมือนเวลาเงินออกไปเท่าไหร่มันก็จะรู้เนาะเพราะว่ามันเห็นบริษัทเหล่านี้มีการแจกแจงรายรับอยู่แล้วแต่ละปีว่าเขาอะได้กันไปกี่ร้อยกี่หมื่นล้านบาท นะครับฉะนั้น สิ่งที่มันได้ประโยชน์จาก การเสียภาษีเนี้ยเขาก็จะเอาไปบริหารประเทศจะไป ดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของโควิดอื่นๆต่อไปนะครับก็ถ้าเกิด เราที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการก็อาจจะโดนภาษี 7% สมมุตินะครับจากสมมุติว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่เป็นเจ้าของเพจใช่ไหมแต่เราเป็นคนที่ดูหนัง Netflix ตลอดเลยจ่ายประมาณเดือนละ400ใน400นั้นน่ะก็จะมียอด VAT อีก 7% ให้ด้วยนะจ๊ะหลังจากนี้ เข้าใจไหมเราอ่ะก็ต้อง ช่วยกันจ่ายภาษี เพื่อให้ประเทศชาติของเรามีรายได้ต่อไปนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแค่จ่ายภาษีอย่างเดียว ประเทศเราก็จะ มีช่องโหว่นะครับที่ไม่ให้เงินมันรั่วไหลออกไป ยกตัวอย่างเช่น อย่างประเทศจีนหรือบางประเทศนะครับ ที่ไม่ให้มีแพลตฟอร์มเหล่านี้เลย อย่างประเทศจีนเนี่ยเขาไม่มี YouTube ดู YouTube ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงในที่นี้นอกจากการสืบราชการอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็มีเรื่องของการ ที่เราเนี่ย จะโปรโมตตัวเอง หรือเราจะซื้อ ad ซื้อโฆษณาเนี่ย เราก็ต้องเอาเงินจ่ายข้ามฝั่งไปที่ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาใช่ไหม คนจีนก็เลยมองเห็นว่า ทำเองดีกว่า แล้วถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยก็โปรโมทแล้วก็ให้เงินมันเข้าอยู่ในประเทศนี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจซื้อของคนอื่น ทำเองใช้เองดูกันเองนี่แหละ แล้วก็คนจีนก็ไม่ได้ใช้ LINE นะครับ เพราะว่า LINE มันเป็นของต่างชาติ เขาก็ออกแบบแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย เพื่อที่จะใช้งานเองสำหรับคนในประเทศเขาเองนะครับ เว่ยป๋อหรือเปล่า มันเป็นแอปเว่ยป๋อหรือเปล่า อาจจะมีอย่างอื่นอีกนะ เยอะๆเยอะแยะเลยอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเป็นมาตรการที่เขาประเทศอื่นเขาก็เล็งเห็นกันมาแล้วล่ะว่ามันเป็นการขาดดุลรายได้ของ ที่คนในประเทศอะทำออกไปโดยที่ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วอะเราก็เลยมีมาตรการตรงนี้เพื่อควบคุมนะครับรายจ่ายของคนไทย แล้วก็เพื่อให้เห็นว่าหลังจากเนี้ยการเติบโตทางตลาดดิจิตอลน่ะมันสูงมากขึ้นนะครับ คนไทยเนี่ยเล่นโซเชียล เยอะมากเกิน69 ล้านคนเนี่ยเล่นประมาณ 75% ขึ้นไปอะเล่นโซเชียลกันหมดแล้ว ชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยก็ขายออนไลน์กันหมดแล้ว ทีเนี้ยพอมันมีการที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงกับแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยจะต้องมีการ สืบกันสักนิดนึง ตรวจตากันสักนิดนึง เงินออกจากประเทศไปเยอะแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย คุณจ่ายภาษีหรือยัง มันเป็นการทั้งควบคุมเขาแล้วก็ควบคุมเราด้วย ทีเนี้ยคนไทยก็จะ ถามว่า เป็นการผลักภาระภาษีให้ประชาชนไหม หนึ่งในนั้นก็คือช่วยประเทศชาติแหละครับ เหมือนที่เราเคยช่วยทุกครั้งเวลาเราไปกินอาหารในห้างเราก็โดนบวกแวต 7% อยู่แล้ว แล้วก็โดนบวกค่าบริการอีกบางที่ก็ 5% 10% อยู่แล้วนะ ทีเนี้ยก็มาดูกันต่อว่าหลังจากเนี้ยจะสามารถเอาเงินภาษีตรงนั้นน่ะ จากที่ฟังวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า เราจะสามารถเอาตัวรายจ่ายพวกเนี้ยมาเป็น รายได้ของภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดานะครับ น่าจะรวมเป็นรายจ่ายแล้วก็สรุปรวมได้เพราะว่าเรามีใบเสร็จใช่ไหม เรามีใบเสร็จก็เอามาทำเป็นรายจ่ายเพื่อหักภาษีหรือว่าเรียกคืนภาษีแบบ รวมๆของเราได้อะประจำปีนะครับ ว่า มันมียอดรายจ่ายเท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่เงี้ยสำหรับคนที่จดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่มที่มียอดเกิน 1.8 ล้านอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้เพราะว่าน่าจะเป็นบริษัทที่มีการดำเนินการโดยการส่งภาษีกับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยก็จะมาอธิบายนี่แหละครับว่าอย่างเล่าให้กันฟังเนี่ยว่า มันเป็นอย่างนี้นะ พ่อค้าแม่ค้าจะเป็นอย่างนี้ประเทศเราจะได้ผลประโยชน์แบบนี้หรือว่าปิดกั้นช่องโหว่ที่มันเงินมันจะออกไปต่างประเทศแบบนี้โอเคถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับเรื่องราวข่าวสารเศรษฐกิจ การเงินอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมาอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะเพื่อติดตามข่าวสารดีๆเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสำหรับติดตามวันนี้ แล้วก็หวังว่าน่าจะเข้าใจนะเดี๋ยว ถ้าเกิดผมอธิบายอะไรไม่เข้าใจเนี่ย สอบถามกันมาได้นะครับ ถ้าเกิดตอบได้ก็จะตอบหรือว่ามีลิงก์ของเว็บไหนของเพจไหนที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เข้าไปกดดูแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เอาตบมือหน่อยเอ้ยยังไม่ได้ตบมือสิ